สวัสดีชาวโลก หาดทรายขาวครับ เป็นส่วนหนึ่งของเกาะ หมู่เกาะตะลุเตา อยู่ในเกาะราวี ของทะเลสวย ทรายขาวสะอาด วันนี้คนน้อยครับคนไม่เยอะ เดินเล่นสบายเลย บรรยากาศร่มรื่นครับมีต้นไม้ใหญ่ๆมีร้าน สวัสดิการศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็มี ส้มตำแต่เมื่อกี้เขาว่ามะละกอหมด โอ้มีลิงด้วย มันนึกว่าผมพาไม้ครับวิ่งขึ้น ใครจะเอาของมาตั้งไว้นะครับต้องระวังพวกนี้จะขโมยนะครับ ตัวขโมยเลย ที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะครับ มีหาดทราย หาดทรายขาว เรียกผิดทุกทีว่าหาดทรายยาว ได้ยินเสียงน้ำเรียกนะครับ มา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  วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดครับ นักท่องเที่ยวน้อยครับ เราเดินได้สบายเลย นี่ถ้าน้ำขึ้นเยอะๆน้ำจะขึ้นมาใต้ต้นไม้นี่เลยครับ วันนี้น้ำน้ำลงนะ สวยจริงๆครับ หาดทรายขาว ไม่ใช่หาดทรายยาว นี่ตรงนี้ครับยืนถ่ายรูปมุมถ่ายรูป มุมถ่ายรูปทั้งนั้น วันเดียวก็มาได้ครับ มาแล้วก็กลับ ถ้านั่งเรือหางยาวจะอยู่นานไหนก็ได้อย่าเกินห้าโมงเย็น แต่ถ้าจะกลับภายในหนึ่งวันก็ออกจากนี่ก็ต้องบ่ายสองก็ต้องออก ออกจากเกาะนี้บ่ายสอง ให้ถึงไปท่าเรือที่เรามา ให้ถึงไปท่าเรือที่เราเราขึ้นที่ลิเปะ บ่ายสามนะครับสามครึ่งเรือจะออกไป ปากบาราจะกลับปากบารา สวยไหมครับ นี่แหละครับต้นไม้ในเกาะที่เรานั่งเรือเวลาเห็นอยู่ตามเกาะ ก็ ต้นใหญ่ๆนะครับ ทางโน้นกำลังดำน้ำอยู่ครับดำน้ำปะการังน้ำตื้น สบายตาสบายใจครับร่มรื่น นี่ ถ้ามาสองคนนะครับนั่งเปอีกคนหนึ่งคน แกว่งให้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณดำน้ำดูปะการังอีกจุดหนึ่งครับ ปลาใหญ่ๆปลาสวยๆก็มีครับ มีโม่ก็มี ปลามอง มีโม่ปลานกแก้ว เอาละครับสุดเดินชายหาดมาแล้วครับ ก็หมดแค่นี้ ไปต่อไม่ได้แล้วครับ สวัสดีชาวโลกครับรักทะเลชอบทะเลก็ คุยกันได้พามาเที่ยวก็ได้ครับ